สวัสดีครับวันนี้ก็จะมีเครื่องซ่อมนะครับต่างจังหวัดนะครับผม ส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในนะเป็นเครื่องรุ่นไหนกันนะครับผมช่วงนี้งานซ่อมจะทยอยซ่อมนะครับของลูกค้าที่ส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับก็เหลืออีกประมาณสัก20กว่าเครื่องนะครับที่ยังไม่ได้แกะเนาะเครื่องไหนที่ผมแกะเช็คแล้วผมจะโทรแจ้งนะครับผม ส่วนนะครับถ้าพี่ๆรีบใช้กันนะครับผมร้านซ่อมปรินเตอร์นะครับใกล้บ้านนะครับพี่ๆช่างทุกร้านนะครับก็ล้วนแล้วแต่เก่งและมีฝีมืออยู่แล้วนะครับก็สามารถส่งซ่อมใกล้บ้านได้นะครับผม แต่จริงถ้าห่อมานะครับผมอยากให้ห่อ bubble มาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าห่อมาแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ เสียหายได้นะครับผมเพราะว่า บางทีมันเกิดการกระแทกนะครับ ถ้าไม่ได้ห่อกระแทกมาเนี่ยมันมีโอกาสเสียหายได้นะครับผม อาการเครื่องนะครับปริ้นไม่ออกนะครับไม่ดึงกระดาษนะครับกระดาษออกมาแต่ไม่มีข้อความนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะเครื่องออกมาก่อนนะครับ ในเครื่องก็จะมีสายไฟมานะครับผมสายไฟ ในกล่องเปล่าไม่มีอะไรนะครับ ฝาหักนะครับผมอาจจะเกิดจากการกระแทกนะครับผม นี่นะครับ หักอันนี้ใส่คืนไม่ได้แล้วนะครับเพราะมันหัก นี่ฮะมันหักออกจากตรงนี้นะครับ มีเฉพาะสายไฟมาอย่างเดียวนะครับสาย USB ไม่มีมานะครับผม ตัวนี้หัก ปกติจะมีที่ล็อก ตรงนี้นะครับ อันนี้หักด้วยนะครับฝั่งหนึ่งนะมันก็เลยอาจจะทำให้ ล็อกอาจจะไม่ดีนะครับ สแกนเนอร์ค้างเดี๋ยวต้องเช็คด้วยนะครับว่าระหว่างขนส่งมีปัญหาไหมนะครับ นี่เราสแกนเนอร์มาค้างอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องก็เช็คดูก่อนนะครับว่ามีปัญหาตรงไหนไหมนะครับผม เราจะลองเปิดเครื่องแล้วก็สั่งปริ้นพวกนี้ดูก่อนนะครับ เราจะยังไม่ทำอะไรกับตัวเครื่องนะเพราะว่า เราต้องเช็คก่อนนะครับว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับ เปิดเครื่องนะครับผมเครื่องติดปกตินะครับ ดูสแกนเนอร์ก่อนสแกนเนอร์วิ่งหรือมีปัญหาไหมนะครับผม มีกระดาษของลูกค้ามาแผ่นหนึ่งนะครับอยู่ในสแกนนะครับจะเก็บไว้ให้ลูกค้าเผื่อเป็นเอกสารสำคัญนะครับ หลอดสแกนเนอร์เอียงนะครับผมต้องดูก่อนว่ามันจะค้างหรือเปล่านะครับสแกนเซอร์ถ้าสแกนเนอร์ค้างมีผลกับทำให้เครื่อง error นะครับไฟแดงกระพริบนะ ดูก่อนว่าจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ สแกนเนอร์ปกตินะครับสังเกตได้จากไฟนะครับไม่มีไฟกระพริบขึ้นนะครับหรือไม่มีอาการ error ขึ้นนะครับผม ถ้าสแกนเนอร์มีปัญหาไฟจะค้าง2ดวงนี้กระพริบนะครับพร้อมกับ power นะครับผม เครื่อง standby พร้อมใช้งานปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะเอาใส่กระดาษใส่เข้าไปแล้วลองสั่งปริ้นดูนะครับ ไล่ทีละอาการไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะสั่ง test สีดูนะครับ ยกเครื่องขึ้นนะครับดูการวิ่งของหัวพิมพ์นะครับ มันก็ดึงกระดาษปกตินะไม่มีปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของการดึงกระดาษนะแต่เรา test ดูอีกรอบนึงแต่หัวพิมพ์ไม่ออกนะครับ หัวพิมพ์ขาดนะครับผมนี่นะครับปริ้นไปประมาณ 35,000 แผ่นนะครับหัวพิมพ์ไม่ออกแต่ดูแล้วนะครับตัวดึงกระดาษเนี่ยต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเช็คแล้วมันไม่มีปัญหาก็คงแจ้งลูกค้านะครับผมว่ามันไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเป็นในลักษณะนี้นะครับ นี่เจอแล้วเห็นไหมครับมัน feed ทิ้งอย่างเงี้ยก็คือตัว feed ลูกยาง feed บนมีปัญหานะครับตรงนี้อาจจะลอง เดี๋ยวแจ้งลูกค้าก่อนว่าจะเปลี่ยนหรือจะซ่อมนะครับผมถ้าซ่อมก็คงเอามาทำความสะอาดแล้วกลับหน้ายางให้ลูกค้านะครับผม แต่ถ้าจะเปลี่ยนนะครับก็เดี๋ยวแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่งตอนนี้เรารู้อาการแล้วครับก็คือหัวพิมพ์ตันแล้วก็ตัวดึงกระดาษบนมีปัญหานะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับโดยผ่าน คอมพิวเตอร์นะครับหนึ่งรอบนะครับผม นี่ผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวเครื่องหนึ่งรอบนะครับผ่านตัวคอมนะครับ นี่นะครับหนึ่งรอบนะครับผม เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าเราหลังจากที่เราสั่งล้างหัวพิมพ์ไปนะครับเครื่องจะใช้งานได้ไหมนะครับผมเวลาล้างหัวพิมพ์เราดูด้วยนะครับว่าตรงนี้เราเปิดหมุนขึ้นหรือเปล่านะครับมันจะมีขีดให้หมุนขึ้นแบบนี้นะครับถ้าปิดลงนะครับหมึกจะไม่ออกนะให้หมุนขึ้นแบบนี้นะครับผม ขั้นตอนล้างหัวพิมพ์ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ 3-4 นาทีเดี๋ยวรอให้เครื่องล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาเป็น test ดูนะครับอาการแรกเราเจอแล้วคือตัว feed มีปัญหานะครับในเรื่องของ feed บนถ้ามันดึงกระดาษไม่ได้หรือดึงกระดาษไม่ดีหรือดึงกระดาษออกเปล่าออกมานะครับก็คือ feed บนมีปัญหานะครับถ้าเป็นปัญหาของ feed ล่างนะครับ feed ล่างก็คือมันจะดึงกระดาษออกมาคือดึงออกมาแบบครั้งละหลายๆแผ่นนะครับจะเป็นในเรื่องของ feed ล่างนะครับผม ขั้นตอนนี้รอก่อนนะครับรอให้เครื่องล้างหัวพิมพ์ไม่เสร็จเดี๋ยวเราเป็น test ดูนะครับ หลังจากที่เราล้างหัวพิมพ์แล้วเราก็มา test นะครับเดี๋ยว test เป็น test ดูนะครับ ดูว่าหมึกจะออกไหมนะครับผม อาจจะต้องใช้มือช่วยดันกระดาษนิดนึงนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มัน ฟีดกระดาษทิ้งนะครับ เห็นไหมฮะวันนี้มันฟีดกระดาษทิ้ง โอ้โหพิมพ์ตันมากนะฮะ คือถ้าล้างแบบนี้เราไม่ออกก็ต้องถอดหัวออกมาล้างนะครับ เนี่ย เหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะหัวพิมพ์ออกมาล้างดูนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดตัวสแกนเนอร์ออกแล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนไอ้ตัว feed อยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราถอดตัวสแกนเนอร์ออกเลย ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการแช่หัวพิมพ์ไว้ก่อนนะครับผมจะไม่ถอดหัวออกมาล้างนะทำให้พี่ๆได้ดูก่อนนะครับทำให้พี่ๆเพื่อนได้ดูก่อนนะครับตัวเครื่องเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะ เคยแกะมาแล้วนะเพราะมีรอยพับตรงนี้นะครับ เครื่องเนี่ยผมบอกว่าน่าจะเคยแกะมาแล้วนะครับผมเพราะว่า น็อตตรงนี้ไม่มีนะครับผม นี่ครับ น็อตไม่มีนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการล้างหัวแช่หัวพิมพ์ทิ้งไว้นะครับผมอันนี้ผมปิดเครื่องแล้วนะครับแล้วก็ถอดปลั๊กออกนะครับผม จากนั้น ผมจะขยับนะครับมันจะมีที่ล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ เขี่ยนิดนึงนะฮะเขี่ยเข้าไปนะครับแล้วก็ขยับออกมานะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ หลังจากที่ผมแช่หัวพิมพ์ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะดันน้ำยานะครับ ดันออกให้หมดเลยนะครับ สรุปเครื่องนี้นะครับ หัวพิมพ์มันตันมากนะครับ ผมก็เลยถอดหัวออกมาล้างนะครับ ก่อนที่ผมจะถอดมาล้างผมต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ โดยปกติแล้วการถอดหัวมาล้างเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับ อาจจะทำให้เครื่องช็อตหรือเครื่องมีปัญหาได้ทุกครั้งเลยผมจะแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ ถ้าลูกค้าอนุญาตให้ถอดหัวมาล้างนะครับ ผมจะล้างให้นะครับ ถ้าลูกค้าบอกว่า ไม่อยากให้ถอดมาล้างกลัวเครื่องพังผมก็จะไม่ถอดมาล้างให้นะครับ ผมการถอดหัวพิมพ์ทุกครั้งเนี่ยผมจะแจ้งลูกค้าก่อนผมจะไม่ถอดโดยพลการนะครับ เพราะว่าการถอดหัวพิมพ์ออกมาซึ่งถ้าปกติถ้าเราส่งซ่อมที่ศูนย์นะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับ ถ้าเขาล้างแล้วไม่หายนะครับ ศูนย์เขาจะไม่แกะหัวออกมาล้างนะครับเขาจะแจ้งลูกค้าเปลี่ยนหัวพิมพ์เลยนะครับ แต่การเปลี่ยนหัวพิมพ์มันจะแพงนะครับ ผมก็เลยต้องถอดหัวออกมาล้างนะครับ เวลาใส่กลับนะครับ ดูสายแพรทุกอย่างอย่าให้ชื้นอย่าให้เลอะนะครับ ผมอย่าให้มีรอย คราบหมึกนะครับ หัวพิมพ์ก็ต้องเป่าให้แห้งนะครับทำความสะอาดให้ดีนะครับ เช็ดให้แห้งนะครับ แล้วค่อยใส่กลับเข้าไปนะครับ ผม ถ้าถอดมาล้างแล้วนะครับแล้วยังไม่ออกหรือมีปัญหาอีกก็คงต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมถ้าเป็นเครื่องของลูกค้านะครับ ผมให้เราแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะถอดนะครับ ผมแต่ถ้าเป็นเครื่องของ user เอง ถ้าจะถอดต้องระวังนะครับ ตอนใส่กลับเนี่ยถ้าพลาดมาหัวพิมพ์ช็อตจะไม่คุ้มนะครับ ผมถ้ามันช็อตมันอาจจะช็อตลงบอร์ดด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีความเสี่ยงนะครับ ผมถ้าไม่ชำนาญก็แนะนำนะครับ ยกให้ช่างเขาตรวจเช็คให้นะครับ ผมถ้าจะทำเองก็ต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับ ว่ามีโอกาสที่จะเสียได้นะครับ ผม เครื่องนี้ผมก็แจ้งลูกค้าแล้วนะครับ ว่าผมจะถอดหัวออกมาล้างนะครับ ลูกค้าก็บอกว่า โอเค สามารถถอดได้นะครับ ผมถึงถอดนะ ถ้าลูกค้าไม่ให้ถอดทางร้านจะไม่ทำให้นะครับ ผมเพราะว่าถ้าเราไปถอดหัวของลูกค้าแล้วหัวมันช็อตนะครับ ผมเปิดไม่ติดนะครับ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของ การซ่อมนะครับ หรือการ service ตามมานะครับ ผม ในทุกๆครั้งที่ผมจะแกะเครื่องลูกค้านะครับ เราก็ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ ผมอันนี้ผมถอดทำความสะอาดให้นะครับ ถ้าลูกค้าไม่อนุญาตเราจะไม่ทำนะครับเราจะไม่ถอดนะครับผมทุกกรณีเลยนะถ้าลูกค้า เราแจ้งลูกค้าแล้วลูกค้าไม่อยากให้ทำเนี่ยไม่อยากให้ถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างนะครับผมก็จะไม่ถอดเลยนะจะไม่ยุ่งจะไม่ลองทำนะครับ เพราะถ้ามันเสียมานี่ผมบอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับผม ขั้นตอนนี้นะครับผมจะยังไม่ใส่สแกนเนอร์นะครับเพราะว่ามันก็สามารถตรวจเช็คในลักษณะนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับ เสียบสาย USB เดี๋ยวผมจะเอาตัว สายหมึกทิ้งขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้ตัว หมึกทิ้งในเครื่องนะครับผมไม่งั้นตัวซับหมึกของลูกค้าจะเต็มนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะต่อท่อนะครับให้มันทิ้งข้างนอกนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องดูนะครับ ถ้าเราไม่ใส่สแกนเนอร์นะครับเวลาเครื่องทำงานนะครับไฟ2ดวงนี้จะกระพริบนะครับพร้อมกับไฟ power นะครับคือเขากระพริบถามหาสแกนเนอร์นะแต่สามารถสั่งปริ้นสั่งล้างหัวพิมพ์ได้นะครับผม หลังจากที่เครื่อง warm เสร็จแล้วใช่ไหมครับไฟจะกระพริบ3ดวงนะครับที่ไฟกระพริบ3ดวงเพราะเราไม่ได้เสียบสแกนเนอร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์1รอบนะครับผม นี่ครับพอเราสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับผมมันก็ใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเราจะดูก่อนนะครับว่านี่ครับ หลังจากที่เราล้างแล้วนะครับตัวปั๊มทำงานได้นะครับเพราะหมึกสามารถดูดมาทิ้งข้างหลังได้เห็นไหมครับ นี่นะครับ ถ้าหมึกออกดูดมาทิ้งแบบนี้ได้นะครับผมถ้าเราปริ้นออกมาแล้วหมึกไม่ออกนะครับไม่มีอะไรออกมานะครับ อาการก็คือ1นะครับ ตัวฟิวส์ F1 ที่บอร์ดช็อต2หัวพิมพ์ช็อตนะครับมี2อาการนะครับผมเพราะว่าหมึกสามารถดูดมาทิ้งได้แสดงว่าปั๊มไม่ได้มีปัญหานะครับผมขั้นตอนนี้เดี๋ยวรอให้เครื่องนะครับเขาล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะ print test ดูนะครับว่าจะออกหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับหลังจากล้างหัวพิมพ์แล้วนะครับจะออกหรือเปล่านะครับผม โอ้ก็เกือบ 100% เลยนะครับ ก็ถือว่าลูกค้าน่าจะพอใจนะว่าของเก่าเนี่ยโหมันไม่ออกครับ นี่หลังจากที่ถอดมาล้างแล้วนะครับก็ใช้งานได้เกือบ 100% เลยนะครับขาดอยู่นิดนึงนะครับ2จุดเดี๋ยวสั่งล้างหัวพิมพ์อีกรอบนึงก็น่าจะใช้ได้นะครับผม เช็คดูสายเซ็นเซอร์ต่างๆด้วยนะครับ ว่าสกปรกหรือเปล่านะ เดี๋ยวตรงนี้เครื่องซ่อมลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้เสร็จก่อนสงกรานต์จะได้ส่งกลับนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองปริ้นตัวหนังสือมาดูก่อนนะครับ ตัวฟีกกระดาษไม่ดีด้วยนะครับ ของลูกค้านะเดี๋ยวผมจะแก้ไขให้นะครับผม เดี๋ยวเราจะลองสั่งปริ้นดูนะครับผม ว่าจะพอใช้งานได้หรือเปล่านะครับเพราะของเก่านี้ใช้งานไม่ได้เลยนะครับผม นี่ก็แก้ไขปัญหาตัวดึงกระดาษให้ด้วยนะครับ เครื่องลูกค้าไม่ดึงกระดาษนะครับผมดึงกระดาษได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่อาจจะยังไม่100%มากนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างหัวพิมพ์อีกรอบหนึ่งนะครับผมโดยการสั่งล้างผ่านตัวเครื่องนะครับผมอันนี้ก็เป็นการล้างหัวพิมพ์นะครับ โดยการถอดหัวพิมพ์ออกมานะครับผม ถ้าใครจะถอดหัวพิมพ์ออกมาต้องระวังด้วยนะครับผม เพราะว่าถ้าใส่เข้าไปมีโอกาสที่ทำให้เครื่องช็อตได้ถ้าหัวพิมพ์ไม่แห้งนะครับ หรือหัวพิมพ์นะครับผมชื้นนะครับ หรือใส่แพรชื้นนะครับผม